สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nan Khanann ครับ ทริปนี้ผมจะพามาโรงแรมที่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับ อยู่ถนนช้างเผือกไม่ไกลแจ่งสีภูมิ ที่นี่ก็คือกอรี่บูติกมามาดูภายในห้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตู้ต่างเตียงที่โอเคสะอาดสะอ้านนะครับ นี่บริเวณภายในห้องนะครับ จะออกแนวจีนๆนิดหน่อย มีกลิ่นอายเบาๆนะครับ ด้วยเตียงด้วยโซฟาอย่างนี้ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับ ก็ เพื่อนๆลองทายดูสิครับว่าราคาคืนเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถูกมากๆนะครับ
ถ้าเทียบกับสภาพห้อง วิวข้างหลังเราก็จะเห็นดอยสุเทพยามฝนปรอยๆครับ ซึ่งเป็นฤดูที่โอเคนะ Green Season นะครับ เป็นวิวหลังห้องที่ดีมากๆเลยนะ มาดูในส่วนต่างๆกันบ้าง ห้องน้ำห้องท่า ผมก็ว่าเขาจัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ จัดตกแต่งได้สวยงามในโซนต่างๆนะ ก็มีห้องส้วมแยก ห้องน้ำแยกนะครับ อ่า คืออาจจะสร้างมาสักพักแล้วล่ะ แต่ว่ายังดูใหม่มากเลยนะครับ แล้วก็ไปห้องอาบน้ำประมาณนี้ครับ shower น้ำไหลแรงอยู่นะ วับมายามเย็น ที่โรงแรมมี ห้า ชั้นนะครับ แต่ก็จะมีชั้นที่เป็นสกายบาร์ เดินขึ้นไปอีกนิดนึง ไป มาดูกันเลย
ข้างหน้าคือวิวดอยสุเทพยามค่ำคืนนะครับ ก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนี้นะครับ ซึ่งตอนดึกผมไม่น่าจะว่ายแล้วนะครับ มาว่ายพรุ่งนี้เช้านะ นี่ปึ๊บ มีสกายบาร์อย่างนี้ นะ นี่และมุมที่นั่งสุดชิคยามค่ำคืนครับ ดีมาก
ถือว่าเป็นยามค่ำคืนที่สวยงาม เห็นวิวเมืองเชียงใหม่มุมกว้างนะครับ ยิ่งวันฟ้าเปิดนี่สวยมากๆเลยนะ เห็นดาวด้วยล่ะ กิจกรรมยามค่ำคืนมีครบนะครับ ข้างบนก็จะมีอาหารให้สั่ง มีเครื่องดื่มนะครับผม มาดื่มมาดริ้งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะออกไปทานข้างนอกก็ได้นะ ก็คือใกล้ที่กินอาหารเยอะเลยครับ รอบๆโรงแรมนะ
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม ณ ห้องพักแห่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ วิวดีมากๆเลย ไป ฮึบ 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 นี่ ดีปะล่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ลงไปกินข้าวเช้าก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยมาแช่อ่างนี้นะ เออ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
และนี่ก็คือโซนเดินในโรงแรม ก็จะเป็นทางแบบนี้นะครับ ผมก็ว่าเขาจัดตกแต่งได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ นี่ลิฟต์นะครับ โอเค กว้างขวาง มาดูในส่วนของห้องอาหารกันบ้างนะครับ ห้องอาหารมีอยู่สอง step นะครับ step นี้แล้วก็ step ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะ แล้วก็นี่ ผมว่ามา มาดูอาหารในยามเช้ามีอะไรกันบ้างนะครับ ผมในความคิดเห็นก็คิดว่ามีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ก็จะมีโซนให้สั่งทำแล้วมากินเอง หรือมีโซนที่เขาจัดไว้ให้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้ชนิดต่างๆนะ ก็ผมก็ตักได้ไม่หมดหรอกครับ หรือถ้าท่านไม่เอาอาหารเช้า แถวรอบๆโรงแรมนี้มีร้านอาหารเช้าขึ้นชื่อหลายร้านเลยแหละครับ ก็เหมือนอาหารเย็นนะที่แบบมีร้านอร่อยๆรอบๆโรงแรมเยอะเลยครับ ขนมต่างๆ เครื่องดื่มต่างๆ หลากหลายดีงามนะครับ อ่ะ ต้มผักกาดแบบเหนือๆ <laughs> และนี่ก็คือโซนห้องอาหารเช้าภายในโรงแรมที่ในความคิดของผมถือว่าคุ้มกับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวทานให้ดูนะครับ อะ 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 อ้ำ ผมก็ถือว่ารสชาติกำลังดีนะ อาจจะไม่ได้เวอร์มากนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในขั้นอร่อยเลยล่ะ นี่ก็จะเป็นซุปผักกาดดอง อาจจะปรับรสชาติให้เป็นคนภาคกลางมากินได้นะครับ
ยามเช้าหน้าห้องนะครับ ก็ โอ้ ดีมาก
และนี่ก็คือวิวในยามเช้า แช่อ่างแช่ใจนิดนึงปะ แล้วก็มาดูวิวดาดฟ้าข้างบนในยามเช้ากันบ้างนะ ก็ผมได้ถ่ายตอนกลางคืนให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเช้าว่าจะเป็นอย่างไรนะ วิวในโซนนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ ก็จะมีหมอกระเรื่อผ่านหลังคาบ้านคนนะครับ ผ่าน ผ่านตัวตึกอะไรทำนองนี้แหละ แล้วก็จะเป็นวิวที่สวยไปอีกแบบ
อืม
อันนี้จะเป็นวิวในหน้าฝนนะครับ
มุมยามเช้าของโรงแรมนะครับ
นี่และฉากข้างหน้าของเราคือดอยสุเทพและดอยปุย
ปึ๊บ
อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยที่สวยงามนะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่ ถือว่าเป็นอำเภอเมืองที่มีเขาสูงชันตั้งตระหง่านใจกลางเมืองนะ ก็ถือว่าทำเลดีมากๆนะ และนี่ก็คือกอรี่บูติคที่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ